สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ ราศีเมษคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะ เป็นฝั่งของวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ค่ะนะคะเรื่องราวสลับกันได้คิมสลับกันเองนะคะ ตารางเทียบธาตุอยู่ใต้คลิปแล้วค่ะนะคะดูดวงส่วนตัวให้แอดไลน์คิมมานะแอดไลน์คิม ไอ ดี อยู่ที่บนจอเลยค่ะ เอาล่ะจ้ะมา มาดูซิว่าคนชาวราศีเมษความรักความสัมพันธ์คุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะคะ มาดูที่ผ่านมาก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ อย่าดราม่านะแก มันไม่ใช่ดวงของแก มันเป็นไพ่คร่าวๆที่แบบเผื่อคนแบบมาดูแล้ว เอ้ยเหมือนของฉันเลยก็ดูต่อไปนะคะ คนที่ยังไม่ตรงก็เอาไว้ปักหน้านะจ๊ะ เอาละค่ะราศีมีนขอดูหน่อยสิว่าที่ผ่านมาคนเป็นไง ขอดูไพ่ประจำตัวคุณก่อน อ่ะใบแรกเลย Death <laughs> ใบแรกได้ Death อย่าเพิ่งตกใจขอดูไพ่ที่อื่นก่อน Justice ค่ะ Hierophant ค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะห้าดาบค่ะ Page of Wands ขอขยายตรงนี้เลยค่ะเนี่ย คิมได้ Queen of Cup เอาละค่ะ คนชาวราศีเมษ เออบางทีก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ไพ่เหมือน ยอมจำนนละกันแต่จำนนแบบว่าเลิกก็เลิก แบบเนี้ยค่ะนะดูเหมือนคุณไม่พยายามอะไรอีกแล้วนะจ๊ะทีนี้มาดูเขาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ มาดูไพ่เขาก่อน ว่าเขาที่ผ่านมาเป็นเช่นไร เอาละค่ะชาวราศีเมษไพ่ของเขาของคุณได้อะไร เขาได้เจ็ดถ้วยค่ะนะคะเก้าถ้วยค่ะหนึ่งถ้วย The Star Page of Pentacles สี่ดาบขยายสี่ดาบเลยสิคิมได้ Death Death คุณ Death เขาขึ้นทั้งคู่เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ คนชาวราศีเมษคิมไพ่ของคุณคิมไม่ได้หนักใจไพ่ของคุณเลย เพราะคิมว่าคุณไต่ตองอย่างถี่ถ้วนกับการที่จะเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่งนะ ดูเหมือนคุณชั่งน้ำหนักทุกอย่างแล้วว่า ถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นหรือถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่กูอยู่คนเดียวจะดีกว่านะคะ ไพ่ของเขาเนี่ยมันขึ้นอารมณ์ของคนเจ้าชู้อะตัวเอง คนตัวเลือกเยอะคนใจกว้าง ใจกว้างเกินไปให้ทุกคนเข้ามาได้เลยวิ่งวิ่งไปเลยทุ่งลาเวนเดอร์ฉันได้เลยนั่นคือไพ่ของเขานะคุณรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้คุณเจอจนคุณน่ารำคุณเบื่อ แล้วก็รำคาญมากคุณพยายามคอมโพรไมซ์แล้วคิดว่าคุณพยายามจะคุยจะพูดจะทำให้มันดีขึ้นแล้วพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบจนสุดท้ายเอาเอาน้ำร้อนสาดก็แล้วนะคะมันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วคุณก็เลือกตัดสินใจจะเดินออกมาคิดว่าคุณเดินออกมาแล้วจริงๆนะเป็นเป็น The Death ตรงนี้ไพ่ของเขาเป็นเจ็ดถ้วยเป็นเก้าถ้วยเป็นหนึ่งถ้วยเป็น The Star Page of Pentacles สี่ดาบแล้วก็เป็น Death ไพ่ของเขาคือคนเจ้าชู้และ อวดดีก่อนอันดับแรกนะคะเจ้าชู้แบบไหนเจ้าชู้แบบที่บอกว่า คุณเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนยอมเขามากๆเลยค่ะคนชาวราศีเมษนะ ยอมแบบไหนยอมแบบที่ไม่ว่าเขาจะมีใครก็ตามคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาได้ตลอดเวลานั่นคือไพ่ของของเขาที่บอกบอกถึงตัวคุณนะคะเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่า เขาไม่รีบกับการง้อคุณปล่อยให้คุณจบไปแบบนั้นนะเขาไม่รีบกับการง้อคุณ นะคะเขาเขาไม่ได้ แบบรู้สึกว่ามันจะสำคัญในการง้อตอนนี้เขาแค่นิ่งไปใช้ชีวิตของเขาไปเดี๋ยวง้อคุณทีหลัง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้อย่างที่บอกว่าพวกคิมเห็นว่าคุณได้เดทตั้งแต่ใบแรกนะเขาจะรู้บ้างไหมว่าคนชาวราศีเมษไม่ได้อยู่ให้เขาง้อแล้ว นั่นนั่นแหละคือปัญหาของเขานะคะตรงนี้นั่นแค่ที่คิมเห็นก่อนนะเห็นแบบคร่าวๆตรงนี้ค่ะคนชาวราศีเมษนะเดี๋ยวไปเจาะใจกัน โอ้ มาเจาะใจชาวราศีเมษค่ะ เอาล่ะมาดูว่าชาวราศีเมษลึกๆแล้วใจคุณเป็นเช่นไรค่ะขอเจาะใจคุณหน่อยขอเปิดของคุณหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงลึกๆแล้วนะแต่คุณไพ่คุณยังแข็งแกร่งอยู่นะเป็นคนที่ตัดสินด้วยตรรกะของจริงตรรกะเหตุผลทุกอย่างถึงได้เดินออกมาแบบนั้นนะคะ แต่อาจจะเดินออกมาบ่อยหน่อยนึกออกปะคืออาจจะทะเลาะกันบ่อยมากแล้วก็เดินออกมาบ่อยมากแล้วก็เดินกลับมาอีกแบบนั้นเขาถึงดูไม่เดือดร้อนกับการเลิกของคุณนะคะมาดูใจคุณแล้วกันว่าเป็นยังไง เจาะใจชาวราศีเมษจ้ะ ใบแรก King of Swords อืมสามถ้วยค่ะ Queen of Cup เจ็ดเหรียญแล้วก็เป็นสิบเหรียญขยายตรงนี้ได้ Page of Swords เอาล่ะคนชาวราศีเมษ คิมมองว่าตัวคุณตั้งดาบ คุณพยายามคิดแล้วจริงๆแล้วคุณก็คิดว่าสิ่งที่ฉันพูดไปวันนี้สิ่งที่ฉันทำลงไปวันนี้ฉันคิดดีแล้วแล้วฉันจะไม่คืนคำเด็ดขาดนะคะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณมีความสุขนะอยู่กับเขาบางคนถึงขั้นได้เงินได้ทองที่อยู่กับเขานะคะได้เงินได้ทองเหมือนเขาอาจจะเป็นสายเปย์ใจกว้างอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้แล้วคุณรู้สึกว่ามันโอเคตรงนั้นนะมันโอเคแต่ แลกกับการที่คุณไม่มีความสุขเลย คือความสุขนอกกายกับความสุขทางใจมันมันมันต่างกันมากนะฮะแล้วคุณก็รู้สึกแยกแยะได้ออกว่ามันเฮ้ยมันต่างกันมันเป็นแค่อารมณ์ของการที่ อยากได้สิ่งนั้นแล้วเขาซื้อให้แล้วก็มีความสุขแค่ตรงนั้นแล้วก็จบไปแต่ความรู้สึกทางความรู้สึกแบบลึกๆดีๆในความรักหรืออะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้รับมันเลยหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณโดนโดนเอาเปรียบตลอดเวลานะใจคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วที่เกิดว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นเพื่อบางสิ่งบางอย่างคุณต้องการอยู่เพื่อรักแล้วไม่ได้อยู่เพื่อเงินหรืออยู่เพื่อสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่เขาประเคนให้นะคุณรู้สึกว่าให้เกียรติกันสักนิดนึงจะดีกว่าเพราะคุณรู้สึกคุณก็ดีพอเหมือนกันคิมมองอย่างนั้นในไพ่ของคุณลึกๆนะคะนะคุณเลยตัดใจแบบถูกต้องแล้วค่ะนะคะที่คุณได้เดินออกมานะคะใจคุณค่อนข้างมั่นคง นะถึงคุณจะเสียดายสิ่งที่จะไม่ไม่ได้รับอีกแล้วแต่คุณมองว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่คุณสบายใจในการตัดสินใจของคุณอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็สบายใจดีแล้วเหมือนกันนั่นคือใจของคุณค่ะคนชาวราศีเมษนะทีนี้จ้ะ มาถึงใจของเขามามาส่องใจเขากันเพราะเขายังเหมือนคิดว่าเขายังไม่รู้ตัวนะว่าคุณตัดสินใจอะไรแบบแน่วแน่ขนาดนี้นะ เอาละค่ะมาส่องจะมาส่องใจของเขาคนนั้นของคุณราศีเมษกันลิ้นพันแล้วนะห้าคลิปแล้วค่ะ เอาละมา มาส่องใจชาว อ่า คนรักของชาวราศีเมษนะคะว่าเขารู้สึกอะไร มาดูดูซิว่ามันไพ่มันคล้องจองกับไพ่สำรับแรกของเขาหรือเปล่า เอาละมา ต่อใจเขาคนรักของคุณกันว่าเขารู้สึกอะไร เออ The Lover เห็นไหม สี่ไม้เท้าค่ะ The Temperance ค่ะนะคะ Queen of Wands Page of Pentacles นะเห็นไหม ให้เขาเหมือนเหมือนเขาที่เขานู้นเลยนะอ่านเหมือนกันเลยนะคะ อย่างที่บอกตัวเขา เขา เขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหม เขาเอาคุณเป็น อาจจะเป็นของตายหรือจะเป็นทางเลือกก็ได้นะคะพูดคำนี้ก่อนนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นความสัมพันธ์แหละนึกออกปะคุณอาจจะเป็นแฟนตัวจริงก็ได้นึกออกปะแฟนตัวจริงที่เขาไม่ได้เคารพอ่ะ นึกออกใช่ไหมมีคนคนนี้มีคุณเพื่อให้รู้ว่าฉันมีแฟนนะ ในขณะเดียวกันฉันก็มีคนอื่นนะแบบนั้นนะไพ่ของเขาเนี่ยเป็นการที่เขาไม่ได้ใส่ใจกับกับสิ่งที่คุณไอ้นี่เลยกับสิ่งที่คุณตัดสินใจเลยไพ่ของเขาคิดเสมอว่าเมื่อแค่เขาไปพูด ดีๆกับคุณเดี๋ยวคุณก็เปลี่ยน เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อน เขามั่นใจว่าเพราะเขามี The Temperance อยู่ตรงนี้นะคะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำหรือเขาเมื่อเขามอบความมั่นคงให้คุณอีกครั้งมั่นคงไหมคิมไม่ได้หมายถึงเงินทองนะคะคิมหมายถึงคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกคุณมั่นคงนึกออกใช่ปะเวลาคุณมีแฟนเมื่อแฟนพูดคำว่ารักกับคุณว่าเขารักคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นคงคุณมีความรู้สึกในใจของคุณว่าฉันรู้สึกดีจังเลยนั่นคือความมั่นคงที่คุณได้รับจากคำพูดของเขานะคะความมั่นคงทางความรู้สึกเมื่อเขาพูดออกไปให้คุณฟังคุณจะรู้สึกดีขึ้นอีกครั้งแล้วคุณจะกลับไปอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ Queen of Wands Page of Pentacles นะอย่างที่บอกว่า เขาคิดผิดนิดนึงถ้าเกิดว่าคนชาวราศีเมษนะคะคุณตัดสินใจจริงๆอย่างที่คิมเปิดมาว่าคุณไม่ได้กลับไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คือเขาคิดผิดทั้งหมดเลยว่าเขาจะทำแบบเดิมและกลับมาหาคุณได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นคือไพ่ของเขานะคะเออบางคนมันบางคนอะ เมื่อมันเมื่อมันเป็นตัวจริงไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะตัวเอง นะ เอาล่ะ ทำไมต้องมีคำว่าตัวจริง เพราะคำว่าตัวจริงมันมามันมาเพราะเพราะว่าตัวสำรองตลอดเวลานึกออกใช่ปะเอาล่ะมา มาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกัน หนึ่งถึงสิบนี้ค่ะชาวราศีเมษ หนึ่งถึงสิบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณทั้งคู่ไหมมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมเขาจะมาง้อคุณในช่วงช่วงเวลานี้หรือเปล่านะคะ หนึ่งถึงสิบมิถุนาค่ะ สั้นๆเท่านั้นนะช่วงสั้นๆไม่ไม่ไปไกลนะคะ เอาล่ะมาดูซิ หนึ่งถึงสิบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษบ้าง The Moon ค่ะ Knight of Swords ค่ะห้าเหรียญหกอ่าหกเหรียญค่ะโทษทีหกเหรียญเจ็ดเหรียญค่ะนะคะแล้วก็เป็น The Emperor ขยาย The Emperor ได้ของถ้วยตายแล้ว คิมกลัวจังเลยนะคะ <laughs> คิมกลัวจังเลยว่าคนชาวราศีเมษคุณจะใจอ่อนจังเลยนะคิมมองว่าคุณ เอ่อเมื่อเมื่อถึงเวลาที่เขาเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมุ่งตรงเข้ามาเลยนะมุ่งตรงๆเลยนะคะเข้ามาหาคุณแบบจะเดินจ่ออาจจะมีของจะไปติดมือมาฝากคุณด้วยนะคะอาจจะให้เงินให้เงินหรือให้อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอารมณ์คุณเย็นลงนะและคิมกลัวมากๆว่าคุณจะกลับไปใจอ่อนอีกครั้งและกลับเป็น แฟนแฟนเขาอีกครั้งคือเหมือนแบบใจแข็งไม่ได้พอนะใจแข็งไม่พอที่เป็นการกลับมานะการกลับมาง้องอนในการกลับมาดูแลรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะเหมือนดูแลรักษาใจคุณแบบนั้นนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อคุณได้กลับมาเป็นแฟนกันสมมตินะ เมื่อคุณได้กลับเป็นแฟนกันหรือคุณมีข้อโต้แย้งที่ดีข้อตกลงที่ดีต่อกัน มันจะกลายว่าเขาก็จะทำเหมือนเดิมอีกนะจ๊ะจะพูดคำนี้นะคะนะหนึ่งถึงสิบนี้โอกาส สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงได้เสมอถ้าใจคุณไม่นิ่งพอนะถ้าคุณรู้สึกว่า คำคำว่าเลิกของคุณมันมันดูเหมือนเบาบางทั้งที่กูหนักแน่นแล้วอ่ะไม่แปลกนะเพราะเขาอย่างที่บอกว่าเขาเขามีวาทะในการพูดกับคุณนะทำให้คุณกลับมาได้เสมอแหละนะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ต้องเกิดก็ขอให้คุณ คนชาวราศีเมษเนี่ยหนักแน่นกับความรู้สึกตัวเองแต่ถ้าถ้าเกิดว่ามันจะไปต้องกลับไปหาเขาอีกครั้งก็ขอให้คุณเลือกไม่ผิดกันแล้วกันนะคนชาวราศีเมษนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูซิ พี่เย็นเจี๊ยบ พี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรกับชาวราศีเมษบ้าง มีการกลับมาจริงๆด้วยแหละแต่ว่า มันดันทำให้คุณสามารถกลับไปได้เขาเก่งอะนะ เอาละค่ะพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำคนชาวราศีเมษสักนิดนึงเดี๋ยวจะไปต่อกันที่คนโสด เอาล่ะค่ะ พี่เอ็นเจียบอกว่าสี่ถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ The Strength The Devil แล้วก็เป็นหกถ้วยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะออกไป นะ การถ้าคุณจะกลับมาหาเขาอีกครั้งมันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่อาจจะเป็นเวรกรรมที่คุณทำกันมานะฮะเวรกรรมที่คุณทำกันมา ไม่ว่าคุณจะ ออกออกเอ่อเลือกที่จะเดินออกไปเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าคุณขาดขาดเกินเกิน คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราตัดสินใจพลาดหรือเปล่าถ้าคุณเดินออกมานะ เพราะอะไร เพราะเวรกรรมมันยังไม่หมดไงตัวเองนะ เวรกรรมยังหมดเขาบอกว่าให้คุณอดทนอีกสักนิดนึง ถ้าคุณต้องกลับไปกลับไปค่ะไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณจะไม่ต้องกลับไปกลับไปไม่เป็นไรนะ เพราะเวรกรรมคุณเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วนะ เขาบอกว่ามันยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน คุณถึงได้ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ คุณถึงได้ยังเขาเรียกว่าอะไรอะทนทุกข์หรือว่าทนอยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เพราะว่า มันยังมีเรื่องราวต้องผูกกันอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นเวรกรรมที่ทำร่วมกันมาก็รอให้เวรกรรมหมดแล้วกันแล้วคุณค่อยเป็นอิสระแบบนั้นนั่นคือคำคำแนะนำของพี่เย็นเจี๊ยบนะกับคุณนะคะคนชาวราศีเมษนะไม่ได้แย่นะคะ ไม่ได้แย่นะ เรื่องราวหรือว่าการแนะนำไม่ได้แย่แต่อย่างที่บอกว่าบางทีเราสั่งน้ำสั่งลมไม่ได้เนาะสั่งเวรสั่งกรรมก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะมา ทีนี้คนโสดจากชาวราศีเมษ คนโสดไม่มีคนคุย คนเพิ่งเลิกกับผัวมาไม่ต้องนะจ๊ะ คนเพิ่งเลิกกับแฟนมาอย่าเพิ่ง อันนั้นคุณยังยังเลิกไม่ขาด <laughs> นะเลิกเพิ่งเลิกมาเมื่อวานอย่างเงี้ยไม่ไม่ดีไม่ดีนะคะ ไม่ดี เอาล่ะมาดูคนโสดสิคนโสดจะเป็นยังไง เอาล่ะค่ะคนโสดชาวราศีเมษจ้ะใบแรกของคุณ ห้าเหรียญ จากสองดาบเออเจ็ดดาบจ้ะนะคะเจ็ดไม้เท้าสิบถ้วยนะคะแล้วก็เป็นแปดดาบ คนชาวราศีเมษคนที่โสดคุณระวังดีๆนะคะ ว่าคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใครที่คุณไม่รู้ว่าเขามีแฟน หรือคุณไม่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้วนะที่มองเห็นการเข้าไปพัวพัน นะคะกับคนคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วนะคะสิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรรู้ปะ คือ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจเข้าไปนึกออกไหมคุณอาจจะไม่ได้รู้มาก่อนว่าเขาเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่พอคุณรู้แล้ว ตัวคุณกลับอยู่ในหลุมแล้ว คิมกลัวว่ามันจะถลำลึกไปแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าระวัดระมัดระวังความรู้สึกตัวเองนิดนึงจะพูดกับใครจะคุยกับใครยิ่งคนที่มีครอบครัวแล้วก็ตามนะคะนั่นน่ะสมควรที่จะระวังอย่างยิ่งเลยในการที่คุณจะเข้าไปพัวพันคุณเข้าใจว่าคุณไม่มีใครอยากจะคบกับคนที่มีเมียมีผัวแล้วนึกออกใช่ไหมแต่บางทีเข้าไปแล้วกูก็ไม่รู้ไงชอบไปแล้วแล้วก็ตกหลุมกันไปแล้วอ่ะมันก็เลยตามเลยอะไรแบบนั้นก็ระวังหน่อยแล้วกันค่ะนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวราศีเมษค่ะเอาละค่ะราศีต่อไปราศีพฤษภเนาะนี่ราศีเมษจ๋าคิมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในปักหน้านะคะปักนี้โชคดีค่ะบ๊ายบาย